หลังจากข่าวเรื่องที่ทหารไทยของเราได้ไปเหยียบกับระเบิดตรงเขตชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจนได้รับบาดเจ็บกันรุนแรง ยิ่งมีการพบทุ่นระเบิดในที่มั่นทหารกัมพูชาจำนวนมาก ชี้ชัดกัมพูชาละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งทาง The Viewpoint ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าด้วยข่าวเดียวกันนี้ทางชาวเน็ตของกัมพูชาจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพามาดูความคิดเห็นและมุมมองของชาวกัมพูชาต่อข่าวนี้กันค่ะ คนไทยนี่ไม่เคยต้องการสันติเลย ทำให้พวกเราปวดหัวอยู่ตลอด สังเกตไหมว่าทุกครั้งที่มีข้อตกลงสันติภาพมักจะเป็นไทยที่หาเรื่องหรือข้อกล่าวหาใหม่ๆเพื่อให้ความขัดแย้งดำเนินต่อไป ผมพนันได้เลยว่าจะต้องมีการประชุมกันอีกเพื่อหาทางสร้างสันติอีกครั้ง แล้วไทยก็จะหาเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแถมไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลย มันบุกเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาแล้วกลับมากล่าวโทษกัมพูชาอีกพวกสยามหัวขโมย กัมพูชาต้องการสันติภาพ ตลอดห้าวันของสงครามไม่มีรายงานการระเบิดของกับระเบิดเลย แล้วทำไมหลังจากหยุดยิงไปสิบวันถึงไปเหยียบกับระเบิดขึ้นมา มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือว่าเป็นการจัดฉากเพื่อจุดชนวนความขัดแย้งกันแน่ ฉันไม่แปลกใจเลยเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาทำแบบนี้ พวกเขาสามารถกล่าวหากัมพูชาในทุกเรื่องที่จริงๆแล้วพวกเขาเองเป็นคนทำทั้งกับกัมพูชาและกับทหารของตัวเองเพื่อสนองอีโก้และผลประโยชน์ทางการเมือง พวกเขาบิดเบือนเรื่องราวอย่างไร้ยางอายแล้วโยนความผิดให้คนอื่น ใครกันที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดว่าจะเป็นคนวางกับระเบิดจนทำให้ทหารไทยบาดเจ็บที่ศรีสะเกษเรื่องนี้คงตอบได้ยากหากไม่มีการสืบสวนอย่างอิสระ มาอีกแล้วนะไทย ไทยจะไม่มีวันหยุดเป็นฝ่ายรุกรานเพราะมันต้องการสงครามซึ่งทั่วโลกก็เห็นได้จากพฤติกรรมของคนไทย เหมือนที่ผู้บัญชาการเคยพูดในข่าวว่าเขาอยากเปิดศึกอีกครั้งในความขัดแย้งเจ็ดครั้งระหว่างกัมพูชากับไทย แล้วคอยดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำถามสามข้อถึงคนไทยทุกคน หนึ่ง คุณเข้าใจข้อตกลงหยุดยิงหรือเปล่า สอง ทำไมทหารไทยถึงมาทำรั้วหนามในเขตกัมพูชาทั้งๆที่ยังมีทุ่นกับระเบิดมากมายจากสงคราม สาม ถ้าคุณเดินอยู่ในเขตตัวเองทำไมต้องกล่าวหาฝ่ายกัมพูชา ทหารกัมพูชาเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอยู่ในค่ายและปลอดภัย การยั่วยุใหม่จากไทย และนี่ก็คือเสียงจากคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ